สวัสดีครับ และวันนี้นะครับทุกคนนะครับ ก็อยู่กับครูกายนะครับ แล้วใครนะ
และน้องสมายเองครับ
โอ้วันนี้นะครับ น้องสมายเขาน่ารักมากเลยอ่ะเขาแต่งเป็นซันตาคลอส จริงๆแล้ววันนี้นี่ก็แบบว่าเราถ่ายทำกันก่อนคริสต์มาสเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วก็พวกเรานะครับก็จะมี2เหตุการณ์นะครับ ที่แบบว่าจะอัดในวันเดียวกัน วันที่ 25 ธันวาคมนะครับเป็นวันคริสต์มาสแต่เป็นวันศุกร์ ครูคิดว่าคงจะไม่ได้อยู่วันนั้น แล้วก็วันอาทิตย์นี้นะครับวันเกิดใครเอ่ย
วันเกิดของน้องสมายเองครับ
ใช่ วันเกิดหนูวันเกิดหนูใช่ วันเกิดสมายสมายเกิดวันที่ 28 ธันวาคมนะครับจำได้เลยเขาเกิดเวลา 19:47 น.อันนี้คือแบบว่าในใบแบบว่าใบเกิดที่มากับเขาด้วยอ่ะเขาให้ลงเวลาไว้ซึ่งครูกายก็ลงเวลาตรงนั้นเลยก็คือแบบว่าส่งปุ๊บแล้วครูก็ลงเวลาตอนนั้นปั๊บเลย ก็ถือว่าเขาเกิดแล้วไงเกิดเวลานั้น ก็ทุกๆคนครับถ้าใครอยาก Happy Birthday น้องนะครับก็พิมพ์กันมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเค นี่เห็นอะไรแบบว่ารอบๆไหมสมายนี่ที่ครูทำให้หมดเลย
น่ารักมากๆเลยครับ ว่าแต่ตัวขาวๆข้างหน้านั้นมันตัวอะไรอะครับ แปลกๆจังเลย
แปลกตรงไหนอะไอตัวเนี้ยเหรอ <laughs> ไอตัวนี้ถ้าทุกคนแบบว่าถ้าเดากันนะน่าจะเป็นไอ้นี่ snowman ใช่ไหม แต่ว่าปากมันอะเหมือนเป็ดเลย <laughs> ก็เลโก้ตอนนี้มันได้แค่นี้อ่ะฮะ มันเหมือนเป็ดมากเลยนะ และข้างหน้าก็จะมีอะไรอ่ะนี่มีแบบว่าหน้ายิ้มมีต้นคริสต์มาสเล็กๆนี่ตรงนี้เขาเรียกว่าต้นคริสต์มาส สองต้นเลยเป็นต้นคริสต์มาสหน้าบ้านนะครับถามว่าหลังบ้านมีอะไรไหมบอกเลยไม่ <laughs> และข้างหลังก็จะเป็นแบบว่าต้นแอปเปิลนี่ก็คือทำบรรยากาศเหมือนกับวันคริสต์มาสเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ แน่นอนแหละครับว่า วันเกิดเขาคริสต์มาสด้วย ครูกายก็จะมีขนม มาให้น้องสมายนะครับนี่เลย Jack and Jill ขนมโลซานเวเฟอร์สอดไส้ช็อกโกแลต ซึ่งสมายน่าจะชอบเพราะว่าหนูชอบกินช็อกโกแลตใช่ไหมอันนี้คือของขวัญชิ้นแรกเลยซื้อมาฝากนะครับโอเคไหม ชอบไหมครับ
ชอบครับ อยากกินตอนนี้เลยอะครับ
ชอบเนาะเดี๋ยวค่อยแบบว่าแกะกินด้วยกัน ชิ้นต่อมานะครับนี่ เลยจริงๆมันเปิดไฟที่เทียนได้นะเปิดได้ปะ เอ้ยได้ด้วยนี่ นี่เลย เค้กวันเกิดครับ ซึ่งอันนี้เคยใช้มาตั้งแต่ เขา6 เดือนนะ พอถึง1 ขวบก็ยังใช้อยู่ แล้วก็หน้าเค้กนี่ครูบอกว่าแต่งใหม่หมดเลย จริงๆแล้วตรงนี้ไม่มีนะสตรอเบอรี่ไม่น่าจะมีตอนนั้นครูก็แบบว่าไปแต่งใหม่หมดเลยครับ นี่เลย Happy Birthday to you 1 ขวบ อ่ะ เดี๋ยวตัดแบ่งนะ จริงๆมันต้องมีมีดสิ เอาแบบว่าหัวใจไปกินก่อนงำ งำ <laughs> love กินคำว่า love L O V E นี่เชอรี่เชอรี่เชอรี่ อันนี้ก็เชอรี่ครับ น้องสมาเขากินทุกอย่างเลยล่ะ จริงๆนะ นี่วุ๊บ <laughs> ดูปากเขาดิ อร่อย อือหือ อร่อยหมดเลย และจริงๆแล้วตรงนี้นี่คือแบบว่านอกจากที่จะมีแบบว่า snowman แล้วนะ มีกล่องของขวัญด้วย นี่จะแกะมาให้ดู ปุ๊บโอ้แต่มันแกะไม่ได้สิ เพราะว่ามันติดไอ้นี่อยู่ มันแกะไม่ได้ เดี๋ยวค่อยแบบว่าแกะมาเล่นด้วยกัน อ่ะ และแน่นอนนะครับว่าของขวัญที่เซอร์ไพรส์ที่สุด ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือขอเคลียร์ของทุกอย่างออกไปให้หมดก่อนนะครับ 5 4 3 2 1 ฮู้ วิ่งนั่นก็คือคุกกี้กล่องแดงนั่นเอง ตอนนี้เริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมว่าคุกกี้กล่องแดงมันพิเศษยังไงใช่ไหมซันต้า คืออย่างนี้เมื่อก่อนนะ มันเป็นประสบการณ์ของครูกายเองเลยนะ ที่ว่าตอนที่เราแลกของขวัญกันน่ะ จะต้องมีสิ่งนี้โผล่มาเสมอ แล้วถามว่าพอกินเสร็จแล้วเอาไปใช้ทำอะไร อาจจะเป็นแบบว่ากล่องเก็บของได้ กล่องอะไรนะ กล่องเก็บพวกอะไรอะที่เขาฮิตๆกันอะเก็บ ได้กับเข็ม เออจริงด้วย เออชุดแบบว่าเข็มก็ได้อะใช่ใช่แต่สำหรับครูกายนะครับ สิ่งนี้พิเศษมาก เพราะว่าในนี้ไม่ใช่ขนม ให้ทายดีกว่าข้างในนี้มันคืออะไร
สมัยว่าน่าจะเป็นของเล่นแน่เลย
สมัยว่าเป็นของเล่นเหรอ ไม่ใช่
เอะหรือว่าอาจจะเป็นขนมอย่างอื่นที่ไม่ใช่คุกกี้อะครับ
ขนมอย่างอื่นที่ไม่ใช่คุกกี้เหรอ ไม่ใช่
ยอมแล้วครับแต่สมายคิดว่าน่าจะเป็นของที่วิเศษมากๆแน่เลย
เฉลยนะ และนี่คือสิ่งที่อยู่ในกล่อง แถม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 นี่ <laughs> เป็นเงินเก็บตลอดทั้งปีนั่นเองครับ เดี๋ยวเราก็จะแบบว่ามานับกันเนาะ แต่ว่าถ้าครูลองแบบว่าวิเคราะห์กระป๋องนี้ดูนะ คิดว่าน่าจะขึ้นแบบว่าไม่เกินหลักพันหรอก น่าจะประมาณสัก500กว่าบาทอะประมาณนี้ ประมาณสัก500กว่าบาท แต่คราวเนี้ยถ้าเรานับกันตรงนี้เลยอ่ะมันจะ work ไหม
มันต้อง work อยู่แล้วล่ะครับสมายก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าจะได้กี่บาท
เอางั้นเลยใช่ปะได้เดี๋ยวเก็บฝาก่อน วันนี้ เก็บฝาก่อนนะ เราจะมาทำการนับเหรียญกันนะครับ ว่าเอาคร่าวๆก่อนนะเอาคร่าวๆเราคงไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นหรอกเอาคร่าวๆก่อนว่าถ้าเรานับเหรียญตรงนี้ได้จะได้สักประมาณกี่บาทเนาะอ่ะพร้อมไหมซันต้า
โฮโฮโฮซันต้าพร้อมเสมอครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ3 2 1 let's go พวกเรา เหนื่อย <laughs> เหนื่อยแล้ว นี่ ไม่ทันไรเนี่ยอันนี้คือกองเหรียญ5กับเหรียญ10ก่อน อันนี้คือแบบว่าตอนนี้นะครับเราก็รวมกันได้ทั้งหมดนะครับ350 บาทแล้วดูนะครับทุกคนนี่เหรียญบาทกับเหรียญ2บาทเพียบเลยเหรียญ50ตังค์เหรียญ25สตางค์ก็ด้วยคือแบบว่ามันเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยว ทุกคนมาเดาดีกว่าว่าครูกายกับน้องสมายนะครับมีเงินเก็บกันเท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วนะครับก็เป็นเงินจาก ทอนค่าอาหารเป็นเงินทอนจากที่ต่างๆอันนี้คือครูกายก็ไม่เคยใช้เลยทั้งสมายแล้วก็ครูกายด้วยนะครับแล้วก็ เราก็มาเก็บไว้ในนี้กันหมดเลย อ่ะตรงนี้นะครับลงกันได้350 บาทแล้วเนาะ อันนี้ก็ยังไม่นับ เรามาเดากันดีกว่าว่า ถ้าเรานับหมดแล้วเนี่ย เราจะมีเงินเก็บเท่าไหร่นะครับ และนี่นะครับก็คือความสำคัญนะครับของการออมเงินนะครับก็จริงๆแล้วการออมเงินเนี่ยต่อให้เราบอกว่าออมวันละบาท5บาท10บาทพอเราครบ1ปีเนี่ยเฮ้ยมันได้ขนาดนี้เลยนะก็คือแบบว่า เราเริ่มจาก1เพิ่มเป็น2เพิ่มเป็น3เพิ่มเป็น4แล้วเราค่อยๆสะสมมันจนกระทั่งกองเงินของเรานะครับใหญ่โตขึ้นได้ ดีไหมสมาย
เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ
ดีเลยครูกายให้เลยเป็นของขวัญวันเกิดนะครับนี่ โอเคครับ ก็อยากจะบอกว่า Merry Christmas and Happy New Year ทุกๆคนด้วยนะครับปีหน้านะครับปี 2026 นะครับ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีๆของทุกๆคนนะครับ ก็ขอให้สิ่งดีๆนะครับ ไหลมาเทมา เงินทองนะครับ ไหลมาเทมาเช่นเดียวกัน เจอแต่ความสุขทุกๆคนนะครับ น้องสมายล่ะครับ อยากจะมีอะไรที่จะแบบว่าอวยพรทุกๆคนไหมครับ
ขอให้ทุกๆคนพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ตลอดทั้งปี 2026 นะครับ และก็ขอให้ทุกคนนะครับ เอ็นดูหนูไปนานๆนะครับ
โอ้โหมีขอความรักด้วย <laughs> มีขอความรักกันอีกนะ รักทุกคนนะครับ เป็นไงล่ะ ขี้อ้อนอ่ะ เออสมายเป็นเด็กขี้อ้อน <laughs> เดี๋ยวขอฝากผลงานพวกเราก่อนเนาะดีไหมสมายพวกเราเป็นผลงานใหม่กันใช่ป่ะ
จัดไปเลยครับครูกาย
โอเค เดี๋ยวพวกเรานะครับจะมีรายการต่อเลโก้นะครับ ซึ่งพวกเราเองก็ยังไม่ได้คิดชื่อรายการกันเลยนะครับ ฝากอีกหนึ่งอย่าง ถ้า เราจะมีรายการต่อเลโก้นะครับ ขอชื่อรายการของแต่ละคนหน่อยว่าชื่อรายการต่อเลโก้ของพวกเรานะครับ ควรจะชื่ออะไรดี ถือว่าเป็นการระดมความคิดนะ เราควรจะมีชื่อรายการเป็นชื่ออะไรดีทำนองนั้นก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ ไปช่วยกันคิดช่วยกันแชร์นะครับ เดี๋ยวครูกับน้องสมายนะครับ ก็จะแบบว่าช่วยคัดกันไปนะครับ แบบว่าไงอ่ะCreative World อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ทุกคนเลย แล้วแต่ทุกคนจะตั้ง โอเคครับสำหรับปี 2025 นะครับ พวกเราก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ก็ถือว่าเป็นปีที่ได้หลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะครับ ทั้งรายการรีวิวด้วยแล้วก็การได้ทำอะไรกันหลาย ๆ อย่างนะครับ ของน้องสมายแล้วก็ครูกายด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกแรงใจทุกๆ Subscribe นะครับและทุกๆแชร์ด้วย ขอบคุณที่เอ็นดูเด็กตัวน้อยๆอย่างน้องสมายด้วยนะครับ ขอให้ปีหน้านะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ เอ็นดูแล้วก็ เมตตาน้องแบบนี้นะครับไปนานๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอุ๊ยลืมไปถ้าชอบใจนะครับ น้องสมายอ้อนอีกสักนิดนึงเนาะถ้าชอบใจก็อย่าลืมอะไรเอ่ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับพวกเราสองคนเหมือนเดิมด้วยนะครับ
ตามนั้นเลยครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้พวกเราสองคนต่อไปในปีถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ Merry Christmas and Happy New Year สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> เจอกันใหม่ปีหน้านะครับ